ศลของการถวายน้ำดื่ม มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ทำให้มีจิตใจสะอาด บริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหายข้อสอง ชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนน้ำที่ไหลรื่นค่ะ ข้อสาม มีพละกำลังอายุยืนคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ข้อสี่ เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ข้อห้า มีชื่อเสียงมีบริวารมากค่ะ ข้อหก มีผิวพรรณผ่องใสค่ะ ข้อเจ็ด สติปัญญาดีมีความสุขค่ะ เรียนทุกท่านค่ะ เรื่องต่อไปคือข้อควรรู้ ก่อนที่จะนำน้ำขึ้นถวายบนหิ้งพระสี่ข้อควรรู้เมื่อถวายน้ำบนหิ้งพระต้องคำนึงถึงสิ่งใดบ้าง มีดังนี้คือ ข้อหนึ่ง ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ให้ล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระ เปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิต มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ ข้อสอง ควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระ เปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในบ้านทุกวันค่ะ ข้อสาม น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้ง โดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่มีความแห้งเฉาขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัดนั่นเองค่ะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอ เพราะเชื่อว่าเพื่อเสริมการเงินที่ดีค่ะ ข้อสี่ แนะนำให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิต ให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ เราก็จะได้บุญใหญ่ โดยน้ำถวายบนหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่นเปรียบเหมือนน้ำที่เราถวาย ต่อไปคือเรื่องการถวายน้ำพระ และอานิสงส์การถวายน้ำสิบประการ เรียนทุกท่านทราบค่ะ อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่มสิบประการมีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ข้อสอง ทำให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ ข้อสาม ทำให้ปราศจากความกระหายค่ะ ข้อสี่ ทำให้มีชื่อเสียงข้อห้า ทำให้มีพละกำลังข้อหก ทำให้มีผิวพรรณผุดผ่องข้อเจ็ด ทำให้มีบริวารมาก